พายโยเกิร์ตเสาวรสค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำพายเสาวรสโยเกิร์ตนะคะ พายโฮมเมดค่ะ เนยเค็มเรานำไปละลายกับไมโครเวฟแล้วนะคะ ประมาณ 1 นาที ขนมปังแครกเกอร์ 12 ชิ้นค่ะ แล้วก็เสาวรสแบบสดๆเลยนะคะ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ ขนมปังจะใช้วิธีการทุบเอานะคะ ทุบเลยนะคะ เทใส่ถ้วยเลยนะคะ ใส่เนยที่ละลายแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ เดี๋ยวจะนำเข้าไปแช่ตู้เย็น 10 นาทีค่ะ แล้วค่อยมาตกแต่งหน้าค่ะ ค่ะ ช่วงที่เรานำแครกเกอร์ไปแช่ตู้เย็นนะคะ เราก็จะมาหั่นเสาวรสเลยนะคะ จะใช้เสาวรสแต่งหน้าประมาณ 4 ลูกนะคะ จะต้องใช้มะนาวแล้วนะคะเสาวรสเขาก็จะเปรี้ยวหวานอยู่แล้ว ฉ่ำๆเลยค่ะ หอมเสาวรสมาก ใช้4ลูกนะคะ ค่ะนำขนมปังที่ผสมเนยแล้วไปแช่ครบ10 นาทีแล้วนะคะ จะมาตกแต่งหน้าค่ะ ใส่ โยเกิร์ตลงไปเลยนะคะ จะไม่ผสมพวกครีมชีสอะไรนะคะ ใส่โยเกิร์ตอย่างเดียว ทำหน้าเขาให้เรียบๆค่ะ เราใช้กรีกโยเกิร์ตแค่100 กรัมนะคะ ใส่เสาวรสไปเลยค่ะ จุกๆ เสร็จแล้วค่ะทำกินง่ายๆ ทีนี้เราจะปิดฝา แล้วเราจะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ แช่ตู้เย็นเสร็จแล้วนะคะ พายโยเกิร์ตเสาวรสค่ะ โฮมเมดนะคะทำกินง่ายๆ จะลองชิมค่ะ ลองชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก จะตักชั้นขนมปัง ไล่ขึ้นมา โยเกิร์ตเสาวรสนะคะ เข้ากันมากค่ะ สุดยอด คำโตๆเลยค่ะ อร่อยมาก สุดๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ